บุ๋ม ตรีรักเผยสาเหตุหลังออกจากวงการไปอยู่ที่อเมริกา เรียกได้ว่านางแบบนักแสดงสาวชื่อดังยุค 90 สำหรับบุ๋ม ตรีรัก รักการดี ซึ่งสาวบุ๋มนั้นได้ห่างหายจากจอแก้วไปนานถึง 25 ปีทำแฟนคลับคิดถึงและรอเธอกลับมาแสดงฝีมือในวงการบันเทิงอีกครั้ง ล่าสุดบุ๋ม ตรีรักได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม มีบางช่วงบางตอนเธอเปิดใจสาเหตุออกจากวงการไปอยู่ที่อเมริกาโดยบอกว่าเรารู้สึกว่าวัย 32 มันถึงจุดอิ่มตัวแล้ว แต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าอกหัก เพราะตอนนั้นเราตัดสินใจเลือกเดินออกมาเอง เราก็จับเข่าคุยเลยว่าเราไม่เห็นอนาคตร่วมกันความฝันของเราคืออยากไปเรียนต่อ จนกระทั่งตอนนี้ เราไม่มีหนี้สินแล้ว เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่กลับมาเมืองไทยนะ ก็เลยบอกเขาไป ซึ่งพอ 3 ปีที่เขารู้สึกคอยไม่ได้แล้ว เราก็เลยบอกเขาว่า ให้เขาไปมีชีวิตใหม่ได้ ถามว่าทำไมถึงเป็นอเมริกา เพราะอากาศที่นั่น มีช่วงเวลาที่คล้ายเมืองไทย รวมไปถึงมีอาหารไทยให้กิน อาชีพแรกเราคือเด็กเสิร์ฟไปทำร้านอาหารไทยร้านเครื่องเทศเราทำอยู่ประมาณ 4 ปี ทำไปด้วยเรียนไปด้วยเดินเสิร์ฟอาหารอยู่ 4 ปี แต่ต่อมาด้วยสถานการณ์โควิด-19 ที่คุณแม่บอกว่าสถานการณ์แย่มากเลยชวนเรากลับมาเมืองไทย แต่คิดว่าน่าจะกลับไปอีกก็คงจะไปกลับ ซึ่งเพิ่งกลับไปเมื่อช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วอาจจะไปกับไปกับกลับ ไม่ได้ถาวร ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ